ฝ้ายผู้ที่ครองตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์จากสงขลานั้น บอกเลยครับว่าประวัติของเธอไม่ธรรมดาครับ
สุภาพรมลิศรมิสแกรนด์สงขลา สุภาพรมลิศรไทยแลนด์ สุภาพรมลิศรไทยแลนด์ ตอนแรกฝ้ายเป็นเด็กที่อ้วน เป็นเด็กอ้วนๆ ไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงเท่าไหร่ค่ะ
ค่อนข้างจะลุยบูบู
ใช่ใช่ค่ะ
พอได้มิสแกรนด์สงขลาแล้วอะตอนนั้นเราแบบกระแสเป็นไงคนแบบฮือฮาไหม
ค่ะ เอาจริงว่าพี่บอกเปียฝ้ายรู้สึกว่าตอนที่ฝ้ายได้เป็นมิสแกรนด์สงขลาฝ้ายอะห่างหายจากการประกวดนางงามอะไปนานฝ้ายก็รู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามีแฟนคลับเนี่ยมันก็คงจะดีนะ หรือมีแฟนๆที่คอย cheer up เราเนี่ย มันก็คงจะดี แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้น ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนั้น
แต่อยากรู้ว่า Road to ผู้จัดการกองเงี้ย
ก็พี่วัดก็จะเป็นคนคุยเองอีกเหมือนเดิม ก็ต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆที่ทำให้ฝ้ายได้อยู่ในวงการแสดงละครก็คือพี่ณวัฒน์เนี่ยแหละที่แบบอยู่ต้องเซ็นนะ ทุกวันนี้ก็ยังได้เล่นละครอยู่ต้องขอบคุณ
เป็นฝ้ายสุภาพร
ใช่ขอบคุณพี่วัดมาก
ในฐานะนักแสดงท่านหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยังพบเธอ
ฝ้ายพีรญา มาริซ้อนครับ
รักเธอหมดใจ
ตัวเองในตอนนี้ถ้าจะพูดถึง นิสัยใจคอฝ้ายยังรู้สึกว่าฝ้ายยังเป็นคน เหมือนเดิม เป็นคนที่เป็นที่ทุกคนรู้จักเหมือนเดิมฝ้ายก็คือฝ้ายเหมือนเดิม แต่ถ้าถามในหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่มันเปลี่ยนไปไหมวันนี้มันก็มากขึ้นค่ะ ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คงจะเป็น หน้าที่การงานที่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น เราโตมากขึ้นนั่นเองค่ะ ปีใหม่นี้น่าจะมีร้านเสื้อผ้านะคะที่ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของฝ้ายเองที่คิดว่าอยากจะทำขึ้นมานะคะ แล้วก็คิดว่าจะลงมือทำต้นปีนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการมีอยู่ของทุกคน Thank you for your love. Thank you for everything.
สิ่งดีๆให้ทุกวัน
And then
กลายเป็นวันที่มีความหมาย
คุณพีรยามาลิซ้อนหรือคุณฝ้ายนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายพีรญานะคะ
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่งรักเธอหมดใจ รักเธอหมดใจ
รักเธอหมดใจ รักเธอหมดใจ